ในการเรียกข้อมูลรายงานนะคะ เอ่อ เราสามารถที่จะ Filter หรือกรองข้อมูลจากรายงานได้ อย่างเช่นตัวนี้มันจะมีการทำรายงานรายงานยอดขายอยู่นะคะ เข้ามาตรงนี้ก็กดตรง Show Report ค่ะ อันนี้คือรายการยอดขายนะคะ แต่แต่ว่ารายการยอดขายเนี้ยมันไม่ได้โชว์ทั้งหมด ถ้าดูจากรายการเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่สิบ row นะคะ สี่สิบ row จริงๆมันมี สิบสาม row แต่ว่าในหนึ่ง row อ่ะมันอาจจะมีหลาย record ไง อย่างเช่นสมมติรายการยอดขายในหนึ่ง invoice อ่ะมันอาจจะมีหลายรายการเนี่ยเห็นปะก็หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยค่ะ คลิกแล้วมันจะเข้าไป อ่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีจริงๆมันมีอยู่ สิบสาม รายการ แต่ว่ามันโชว์ สี่สิบ record ทั้งหมดรวมกันรวมรวมรวมลูกมันด้วยเนาะ ถ้าเราอยากจะโชว์รายการทั้งหมดของรายการเนี้ย เนี่ยมันคือ สิบ off off สิบสาม ใช่ไหม แต่ว่าหน้านี้มันโชว์ได้ไม่หมด เพราะว่าเราเลือกไว้ ยี่สิบ เราก็เลือกไว้ ห้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโชว์ทั้งหมด เนี่ยมี ห้าสิบ row นะแต่ตัวเนี้ยมันติดฟิลเตอร์อยู่ ถ้าเห็นตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันจะเป็นฟิลเตอร์ เราคลิกเข้าไปดู ฟิลเตอร์เป็นฟิลเตอร์อะไรบ้าง อันแรกก็คือ status ไม่เท่ากับ cancel ถ้าสมมุติว่าเป็น cancel ก็คือไม่โชว์ แล้วก็วันที่เนี่ยเรากรองไว้วันที่ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือน ห้า ถึง สิบสี่ เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นว่าช่วงของยอดขาย วิธีการเราเอาฟิลเตอร์ออกแล้วก็กากบาทข้างหลังค่ะ อย่างเงี้ย ฟิลเตอร์น้อยลง กด apply filter หรือฟิลเตอร์ตัวเดียวละ ถ้าเข้ามาดูรายการมันก็จะเยอะขึ้นเป็น เก้าสิบเจ็ด row นะคะ นี้สมมุติเราบอกว่าเราขอรายการยอดขายของสัปดาห์นี้นะคะ between อ่ะสมมุติว่าเอาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ ปุ๊บ ก็จะเห็นรายการขึ้นมานะคะ ก็เป็น ยี่สิบเก้า row ตรงนี้เราได้ข้อมูลแล้ว เราอยากจะออกมาเป็น Excel ก็กดข้างบนปุ่ม สาม ปุ่มนี้นะคะ คลิกปุ๊บ แล้วก็กด export export เป็นรูป Excel แล้วก็ติ๊กตรงนี้นิดนึงว่าให้ export all row นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมา พอดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดไฟล์ดู หน้าตาไฟล์ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้เลย ประมาณนี้นะคะ แก้ไขอะไรใช้งานได้เลยค่ะ โอเค วันนี้เอาแค่นี้